สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมฉากกั้นห้องกั้นแอร์นะครับผมชุดนี้นะครับจะเป็นแบบชุดแยกกลางนะครับผมความสูงจะอยู่ที่ประมาณ3เมตร20นะครับ ความกว้างก็3เมตร70กว่านะครับผม อันนี้หน้างานสุพรรณนะครับ วิธีการใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมฉากสามารถกั้นแอร์ได้จริงนะครับ 95%อีก 5%ก็จะอยู่ระหว่างใบพับด้านบนกับด้านล่างนะครับการใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้ครับ